เแต่ไม่ขายสักทีสวัสดีครับเปว้ายตายแล้วนี่แตค่คนนี้อย่าเข้ามานะตัวอะไรเนี่ยจะมากินลูกเป็ดใช่เหรอผมไม่ใช่ตัวเงินตัวทองครับเ,เป็นใส่สีทองคนทั้งมีอ๋อคือมีกระตังคนมีอันจะกินเหรอครับผมเจ้านายผมเนี่ยเขาจะเดินผ่านไปทังนั้นคุณช่วยเอาเป็ดหลบไปหน่อยได้ไหมโอ้ยนี่ขอโทษทีนะจ๊ะพคุณเนี่ยฉันมาเลี้ยง เลร้ยลูกเป็ดฉันเนี่ยมันก็เป็นสัตว์น่ะมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอกจ้าถ้าฉันบอกให้มันกัดกับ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 มันยังไม่กัดเลยเป็ดมันก็ร้องกัดกับนี่แน่นั่นแหละแต่ว่าแกเป็นคนใช่ไหมล่ะเป็นคนถ้าเป็นคนเนี่ยก็ต้องฟังภาษาคนรู้เรื่องใช่ไหมถ้าอย่างนั้น็หลบพี่เป็ดฉันเดินไปก่อนสิเดเดินระวังนะเดี๋ยวจะติเกลียบลูกเป็ดฉันตายหมดไม่อคยเราไม่ล่งก็ไม่ได้แล้วแกมาให้ขันตัว นี่ชุดมึงนี่นะแต่ละตัวเขาว่าไงให้เราเนี่ยเดินหลบเป็ดเข้าไปเราเป็นคนไงเราฟังภาษาคนรู้เรื่องเอาเป็ดคนเป็ดเัารู้เรื่องครับแล้วต้องหลบเป็ดเขาะาต้องหลบเป็ดเขาเออเออเอาวะเอาวะยังไงนะเต็มไปหมดเลยเออเออเออเตะหลบแล้วเป็ดเป็ดระวังระวังระวังเอ้ยโอ๊ยตายแล้วเป็นเต็ดเลย ตีนกูเธอย่ำเลยนี่ดูสินี่จะไปเหยียบลูกเป็ดชนิดโอเธอเหยียบเยอะกว่าฉันอีกเน่ะนี่ฉันเนี่ยนะจะไม่ยอมเธอสองคนเลยนะอยากมาเหยียบลูกเป็ดฉันฉันจะเรียกเก็บค่าเสียหายรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเหียว่ก่อนอออย่นีเลยฉันเอาเป็ดไปเก็บก่อนกับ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  ไอ้หวยนะเก้าแปดนี่เลิกได้หวยเก็บตังค์ซื้อทองเธอทำไมอ่ะบอกท่านผู้ชมนะครับใครอยู่กับเราอย่าเลิกเดี๋ยวหัวหน้าสอนรามจะแจกปีเสียเก้ไม่ต้องห่วงครับพวกเราลิเก99.9%ก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เดี๋อ่ยุ่งกับเขาเลยเกยบไปเลยนี่มันนี่เลยขอโทษขอโทษทสองคนเลยดูสิฉันอุตส่าห์มาเลี้ยงไปต้องแต่เช้าเนี่ยเนี่ย นี่มันเป็นอะไรเนี่ยขายกล้ามเนื้อผมเม็นตึงในขาะนั้นวะชุดเอาซื้อไหมผมใส่เอป็นยังไงเป็ดขอโทษไม่ได้ตั้งจะตายแล้วอยู่ท่าทางไปแล้วผู้ชายคนเนี้ก็เป็นคนมีกระตังไม่แน่เลยช่วยไม่ได้อยากมาเหยียบรูปเป็ดเราตายเดี๋ยวต้องขอยืมกระตังสักหน่อยตายแล้วผู้หญิงคนนี้ เห็นหน้าแล้วเธปากปุ๊บมิบปุ๊บมิบคนเดียวหรือว่าจะปล้องแล้วลูบเหล่าก็ไม่รู้ตายแล้วแม่จ๋าพ่อจ๋านนะเนื่อเนือเนือบิ๊กเลวลิเกครอบครัวนี้ซุบซิบกันหรือจะขโมยชุดเราไปให้กำนันเพชรคุพับกำนันนี่กำนันเดินสาย้วไปตามหมู่บ้านนะกำนนัปากประชาชนบอกกำนันด้วยว่าน้ำเพชรออกแล้วนะโอ้ยาเลยจานน้ำเพชรเมื่อกี้เป็นไงฉันเรียกกำนันเพชรกำนันเพชรนี่เต็มคอเลยตั้งเหรอ เป็นอะไรผู้คนเดียวว่าเธอนี่ก็เธอเนอย่างว่าเหยียบลูกเป็ดฉันตายใช่ไหมล่ะก็ต้องขอโทษถู้หญิงนั้นนะเธอก็ต้องรับผิดชอบสิเอออย่างว่าฉันหญิงนั้นอย่างนี้เลยนะยังไงยังไงก็ขอยืมตังค์ห้าร้อยเฮ้ยจะบ้าเหรอรู้จักก็ไม่รู้จักมาถึงก็มาขอยืมตังค์นี่ถ้าฉันมีเงินมาให้เธอเรียกร้องค่าเสียหายเรื่องเป็ดเนี่ยฉันให้เธอมากกว่าห้าร้อยอีก แต่ฉันไม่มีเงินติดตัวฉันมาตัวเปล่าไม่มีไม่พกกระตังเลยไงเพิ่ออกจากสำนักดาบมากระตังไม่มีมีตังก็ไม่เป็นไรฉชนไม่อาตังก็ได้ออแล้วแกอ่ะพอจะมีไอ้นันไมล่ะไอ้นันจะไปลุ้งไม่มาด้วยกันยังมาถามอีกอะไรนะไอ้นันนะไอ้นันอะไรอ่ะไข่อ,อ่ะโอย,โอย กูอะไรเนี่ยอะไรเขาจะเอาไข่เออเออเอาไม่ได้เอาไปเกลเสได้ดายดูถามก่อนมีเปล่าถามว่าอะไรนะไข่เหรอเออมีเปล่าถามได้ดีเปล่าพูดยังไม่เคยเห็นไข่เป็ดไข่มีแต่แต่มีไม่มากมีไม่น้อยเอาเท่าไหร่ล่ะอยากได้สักเออ โอ,อ้โหไม่ค 500! ุณหน้าร้อยปิดนะไม่เจ็ดฟิวไอ้ไข่นะไม่รวยรวยรวยแล้องไปแล้วเดี๋ยวก่อนไข่อะไรห้าร้อยถึงไข่เป็ดห้าร้อยฟองโอ้โหนี่นไข่เป็ดตั้งห้าร้อยฟองเอาไปทำอะไรอ่ะที่วัฒนามาเลี้ยงเป็ดลุงเขาสั่ง,ง,งไว้วันนี้เนี่ยต้องเอาเป็ดมาเลี้ยงแล้วก็ต้องให้เป็ดอะ่ะ ไข่กลับไปให้ได้ห้าร้อยฟองเลยลุงใช้เลี้ยงเป็ดวันนี้ให้เอาไข่กลับไปนี้ด้วยก็ใช่น่สิถ้าหากว่าวาสนาทําไม่ได้อ่ะกลับไปลุงลุงตีวาสนาตายเลยจ้าแล้วที่ฉันเห็นสังเกตเนี่ยมันเป็นเป็ดตัวคู่ก็เยอะนะจะมีไข่ทุกตัวได้ยังไงก็ลุงเขาสั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวแกถูกแกล้งมันแน่เป็ดที่ไหนมันจะออกไข่วันเดียวครบทุกตัวเป็นไม่ได้หรอกง่ายงสารเราต้องให้ความช่วยเหลือพขาเย้าค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเลยเปิดเผยตัวจริงวาสนาเธอโชคดีแล้วมาเจอฉันสองคน ขอแนะนำตัวให้รู้จักชนินนามราชบุตกิษดาเจ้าของแผน่นดินที่เธอยืนอ,อยู่ฉบุตกิษดาพรนเนเจ้าขอที่ถวายประคองได้ไหมคะลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรไอ้เรื่องเป็ดที่ตายเดี๋ยวนำมาให้ใครเป็นห้าร้อยฟองใช่ไหม <c oughs> ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเอาไปเลยทั้งโรงงานไปให้หมดเลยฉันให้หมดเลยเลี้ยงเป็ดไปโรงงานซีพีนเอาไปให้หมดเลย <c oughs> ฉันให้ฉ <c oughs> ันเป็นเจ้าของนี่ เขาได้เมียอยู่ที่นั่นเรื่องเรื่องไข่เป็ดเมียเปเจ้าของฟาร์มเป็ดเนาะไม่เีไม่เีเรื่องไข่เป็ดกับเป็ดจบก่อนเดี๋ยวฉันนำมาให้ได้ดีไหมคะพระองค์สัญญาแล้วนะว่าจะเอาไข่เป็ดมาให้หม่องฉันนะสัญญามีนั่นยังฮะมีนั่นยังไอ้นันไอ้นั่นที่ว่าเนี่ยไอ้นั่นแบบไข่เปล่าหรอไม่ไม่ใช่ไข่เป็ดแล้วมีแฟนหรือยัง เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงสิเรื่องเรื่องจริงไงเก้าจริงอ่ะเรื่องจริงอเหรอไม่ยังเขาไปเล่นลูกสามอีกอะหมอบอกพอแล้วนะหยุดแค่สามแล้วนะทำไมอ่ะถ้าเกิดมีคนที่สี่อีกต้องพาออกหูแล้วล่ะรู้ดีนะแต่ของฉันตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ยก็ยังไม่โสดด้วยพี่ค่ะอายุสิบแปดไม่โสดไม่เชื่อยหนูอ่อนกว่าน้องพลสองปี ใครก็ได้ช่วยมาฆ่ากูทีรอที่ก่อนนะโสดอยู่่คะไอ้ทองโมนไอ้ทองก่อนเร็วๆเขาถสายปล่อยมันถุงสายปล่อยทำไมยืนอ้าปากค้างมันเป็นลูกเป็กดอกเขาเป็กดอกอยากอยากตีขุยคนเด่นใช่ไหมตีคนไม่เป็นรถเนรถเนใครโดรถเรนใครนะครับน้องบี๊ น้องเบนอ้อเป็นครับน้องเป็นครับน้องเบนเรียกใครครับเขาจะให้รางวัลหรือเปล่าน้องเบลน้องเบลล์โอ้นี่พูอผิดน้องเบลโอ้น้องเบลเขาเป็นแฟนคลับเลยน้องเบลน้องเบลล์เขาหยอกเขาหยอกไม่หยอกเรกสายตายอยู่เป็นแฟนคลับเรียกน้องเบ็นโอ้ติ๊กต๊อกตลอด หาชื่อนางประยูนภูคังบอกว่าอะเอาไม้ไปพูดเองเลยป่ะ,ะนางประยูนภูคังอยู่ข้างเวทีนางประยูนภูคังมาหาหลานด้วยเป็นครับมาหานางประยูนภูคังเป็นครเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวลงมาแป๊บนึงนางประยูนครับมาหาหลานหน่อยนางประยูนภูคังขอบคุณครับ ปีนี้ต่างอย่างแบจริงๆริงคเด็กน้ำมันยังที่เขาเรียกให้น้ำมันเนาะเขาเรียกไปประกาศหาำมันไปยูนนี่เร็วๆเข้าน้ำไปยูนรออยู่เอาคุยเลยนังหนาเนี่ยเอาไปเจีบเขาสี่ม่เพลงทำไมอะลุงเพลงสุรพลลุงเพลงสุรพลเพลงมองเพลงมองเพลงเพลงมองมองเธอสาวเธอสวยอ่ะเพลงนี้เลยได้ใจนะครับผมได้ มองแต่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 เป็ดเสียงแปลกๆทรมเป็ดเป็นังนยัง่างไแต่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 แั่าต่อต่แต่แต่แตมแต่แต่แต่แม่แแต่แต ลูเฟ่เอาใวมเอาใหม่ให้ไขก่อนมองแต่แต่แต่สาวเธอสวยที่จึงได้มองแต่แต่แต่หากน้องไม่สวยพี่คงไม่มองหากน้องไม่แจ่มพี่คงไม่จ้องพี่จะไม่มองพี่หัวใจเต้นแต่แตแตเธอน้องสวยแจ่มดังจันเพ็ญ ที่คงชกตายหัวใจเต้นที่ไม่เห็นก็คงไม่บอกไม่มอกแง่มองแง่ลองเงี้ยละละแง่ก็มุระเป๋าเลยข้าหัวเดี๋ยวผมมาไปไหนเดี๋ยวน้องเบนจะไปตามหายไปจะตามหนังไปโยนเออเดี๋ยวเขาใช้ขาเข้ามาอีกรอแป๊บนะครับ จะ,จะไปก่อนนะไปได้เลยจ้าแต่ฉันหน้าเบ้นจะออกมาอีกไม่ดังแต่แล้วมึงบอกตรดูดจากติ๊กต็อกลักษณะี่คาฉันถูกชะตากับเธอ,อและก็ต้องสารเธอด้วยบอกตรงๆว่าฉันอยากจะดูแลเธอแล้วก็แต่